อืม นิสัยไม่ดี เออ นอนอะไรอยู่ตรงนี้ ไปนอนไหน ไปนอนไหนก็ไป ไปทั่ว เออ ไป อืมอืมอืม เนี่ย ไปทั่วไปทั่วไปทั่ว ไปทั่ว ทำท่ารับด้วยเนี่ย หนีทั่วคนที่นอน หนี <coughs> ตื่น ตื่นได้แล้ว เร็วเร็ว อะ แมวขี้เซา มาดูเด้อ ดูสิ โอ้ นะ ฮะ อะไรวะ โอ้ โอ้ หนวกหูเด้อมานอนข้างๆนี่ กลนคอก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 นี่หนวกหู เสียงหายใจอะไปวะ ไป ไปฉันอาบน้ำมาแล้วเธอน่ะไม่เคยอาบ ไปทั่ว เฮ้ย เฮ้ย เออ เอะ อ่า อืม รับต่ออีกโอ้ย ไม่เข้าท่าดอกเด้อนี่